เรื่องนี้ไปดูเรื่องฉุกเฉินเลยฉุกละหุกเกินห้ามใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอรินดา ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งค่ะ ในขณะที่อยู่ที่อนามัยนะคะ ก็มีรถจักรยานยนต์ของคู่สามีภรรยานะคะ ขับมา
สองคนนี้เป็นแฟนกันกำลังรักกันเลยครับพอถึงเวลาคับขันดันขาดของสำคัญคือถุงยางอนามัยนี่แหละครับ
ขอนะ
เอายังไงยังไง
เฮ้ยไม่ได้พี่
ทำไมนะนะพี่ขอนะนะนะ
พี่ไม่ได้ต้องมีถุงยางก่อน ไม่งั้นหนูไม่ยอมนะ เดี๋ยวหนูท้อง
เฮ้ยไม่ท้องหรอกนะนะพี่
เอา
อุ๊ย
ขอนะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้
เขาไม่ยอมอ่ะ
โอ้ยอยู่ที่แบบนี้จะเอาถุงยางที่ไหนล่ะ
มันใช่เวลานี้จะมาหาจากไหนแล้วเนี่ย
นี่ขึ้นมอไซค์ไปเร็วไป
เดี๋ยวทำไม
ก็ไปอนามัยไงอนามัยมีถุงยางแน่เลยเดี๋ยวพี่ขับรถไปจอดตรงอนามัยนะแล้วเธอรีบวิ่งลงไปเอาถุงยางไงนะเขาจะได้จำหน้าเธอไม่ได้ไง
เอามีอนามัยอยู่แถวนี้ซะได้เฮ้ยก็ดีเลยที่นั่นน่ะมีถุงยางแจกอยู่แล้วเอาไปเลยไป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 
ไปนะ ขาขึ้น
เอารีบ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 
น้องลงเลยลงเลยไปเร็วไปเอามาเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลย
ลงเลย ไปดิไปเร็วไปเอามาเร็วไปเอามาเร็ว
เอาล่วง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 มันโถยโหรีบเกินโอ้ยฟาดเลือดไหลเลยเนี่ย
คุณโอ้ยเลือดเต็มเลย
เดี๋ยว พี่หยุดก่อนผมถามอะไรหน่อย
อะไร
ถามอะไร
ที่นี่มีถุงยางไหม
ฮะ
มีใช่ไหม
โอ้ยขนาดนี้แล้วยังจะขอถุงยางอยู่อีกเหรอไอ้บ้า
มี
พี่ไปเอาให้หน่อย
ยัง
แต่ก็เลือดอยู่นะเลือดออกเต็มเลย
โอ้ยพี่ไม่เป็นไรไปเอาให้ก่อนอันนี้เดี๋ยวผมช่วยเขาเองนะไปเอาถุงยางให้หน่อยนะ
โอ้ยมันหน้ามืดแล้ว เอาให้คืนสติสิตาบ้าโอ้โห
คุณเจ็บขนาดนี้นะ ยังจะเอาถุงยางอยู่อีกเหรอฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ที่นี่เขามีถุงยางนะฟรีด้วย
ฟรีเหรอ
เอาอีกสักที เอาให้คืนสติเลยตาบ้าคนอะไรอยากได้ถุงยางขนาดนี้โลกนี้มีด้วยเหรอเนี่ยคนอย่างนี้เนี่ย
อย่างนี้แล้วก็มีเสียด้วยโอ้พระช่วยมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งฟ้องใคร
เขาจอดรถนะคะให้ภรรยาก้าวลง และภรรยานะคะเขาก็ล้มลงไปกับพื้นขากางเกงของคนป่วยนะคะ เข้าไปเกี่ยวที่บริเวณที่พักเท้านะคะ ก็เลยทำให้เขาล้มลง เจ้าหน้าที่ก็ตกใจจึงรีบเข้าไป ประคองตัวคนเจ็บลุกขึ้นนะคะ ก็นี้เนี่ยตั้งใจจะมาขอถุงยางอนามัย แต่ว่ามาได้แผลซะก่อนนะคะ
อย่างน้อยน้องชายก็ไม่ลืมที่น้องสาวบอกนะ
ขอขอบคุณคุณไอรินดาปาลกวงศ์ณอยุธยาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งเจ้าของเรื่องล้มตอนลงมอเตอร์ไซค์